คุณผู้ชมเคยทราบกันไหมคะ ว่าน้องหมาต้องการอาหารที่มีกากใยสูงเหมือนกัน วันนี้คุณหมอจะมาให้คำแนะนำเกี่ยวกับการเลือกผักและผลไม้ ให้น้องหมาของเรากันค่ะ และในช่วง Exotic Pet มาหาคำตอบที่หลายๆ คนสงสัยว่าทำไมไม่ควรให้กระต่ายกินผักหรือผลไม้สด ถ้าพร้อมแล้ว ไปหาคำตอบกันในรายการ Pet at Home ค่ะ รู้หรือไม่ น้องหมาก็ชอบกินอาหารไฟเบอร์สูง
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อหมอฝันนะคะ ประจำอยู่ที่โรงพยาบาลสัตว์พอเพลินค่ะ
จะเลือกอาหารอย่างไรให้เหมาะสมกับน้องหมา
ก็อาหารของน้องหมานะคะ เบื้องต้นก็อาจจะแบ่งออกเป็นอาหารสำเร็จรูปกับอาหารที่เจ้าของทำเองเนาะ โดยรวมแล้วเนี่ยค่ะ ก็เราต้องดูหลายๆปัจจัยค่ะ ก็จะมีของเรื่องช่วงอายุน้องหมาเป็นช่วงอายุเด็กยังเพิ่งหย่านม หรือว่าเป็นน้องหมากำลังโต น้องหมาโตเต็มวัย หรือว่าน้องหมาที่มีอายุมากแล้วเนาะ ก็อาจจะเลือกให้เหมาะสมกับวัยค่ะ ก็จะมีสูตรต่างๆ ทั้งแบบที่เป็นอาหารเม็ด แล้วก็แบบที่เป็นอาหารกระป๋องหรือว่าอาหารเปียกค่ะ อันที่2ก็อาจจะต้องดูลักษณะการเลี้ยงไลฟ์สไตล์แล้วก็ activity ของเขาค่ะ ถ้าเป็นน้องหมาที่เหมือนเราเลี้ยงไว้สำหรับเล่นกีฬา มีไปแข่งกีฬาที่ต้องวิ่งเยอะๆค่ะ ก็อาจจะต้องเป็นอาหารสูตรที่ให้พลังงานเยอะ มีโปรตีนเสริมเยอะ แล้วก็ต้องดูว่าเขาสามารถกินได้ปริมาณที่เพียงพอที่จะต้องใช้ต่อวัน ก็อันดับสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของโรคต่างๆประจำสายพันธุ์ค่ะ เช่นน้องหมาที่มีขนาดตัวใหญ่ไซส์ใหญ่ เช่นพันธุ์ลาบราดอร์ โกลเด้นรีทรีฟเวอร์ค่ะ ก็อาจจะมีในอนาคตอาจจะมีปัญหาเรื่องข้อสะโพก ก็อาจจะหาเป็นสูตรที่ช่วยเกี่ยวกับเรื่องการบำรุงข้อต่อต่างๆ ก็สามารถช่วยได้ค่ะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเรื่องของสายพันธุ์ก็อาหารอาจจะเป็นแค่ปัจจัยหนึ่งค่ะ เรื่องของการ กิจกรรมของเขาค่ะ แล้วก็การดูแลของเจ้าของก็มีผลเหมือนกัน ก็อาจจะต้องชั่งน้ำหนักดูว่าน้องหมาของเราเนี่ยเหมาะที่จะต้องรับประทานอาหารประเภทไหน ถ้าไม่มั่นใจก็สามารถ ปรึกษากับคุณหมอที่โรงพยาบาลใกล้บ้านได้ค่ะ
ผักและผลไม้น้องหมากินได้หรือเปล่า
เรื่องผักผลไม้น้องหมาสามารถทานได้ค่ะ ก็ที่มีทานได้ทั่วๆไปที่แบบหาได้ง่ายเนาะ ก็จะมีพวกแตงโม ชมพู่ แอปเปิ้ลค่ะ พวกนี้สามารถทานได้ กล้วย แตงกวาทานได้ค่ะ ก็อาจจะต้องดูเรื่องความเหมาะสมด้วย เช่นแตงโมเป็นผลไม้ที่มีน้ำตาลเยอะ ก็อาจจะถ้าน้องหมาชอบก็อาจจะให้แค่ทีละนิดทีละหน่อยเหมือนให้เป็นขนมค่ะ ถ้ากินเยอะเกินไปก็มีผลทำให้เป็นโรคเบาหวานหรือว่าโรคอ้วนในอนาคตได้ค่ะ ส่วนผลไม้ที่จะต้องระวังค่ะ ก็จะมีที่เจอได้บ่อยก็คือเป็นตัวองุ่นค่ะ องุ่นจะมีเมล็ดของมันค่ะ จะเป็นมีสารพิษที่ทำให้เกิดภาวะไตวายได้ค่ะ เป็นพิษต่อไต
น้องหมาเผลอกินอาหารที่เป็นพิษ เจ้าของควรทำอย่างไร
ค่ะถ้าน้องหมาเผลอทานผลไม้ที่เป็นพิษหรือว่าสารพิษเข้าไปนะคะก็โดยเบื้องต้นส่วนใหญ่ก็จะเห็นว่าน้องหมามีอาการซึมลงอย่างเห็นได้ชัดค่ะอาจจะมีอาการอาเจียนคลื่นไส้น้ำลายไหลผิดปกติค่ะแล้วก็ถ้าพบว่าน้องหมามีการขับถ่ายที่ผิดปกติคือไม่มีการปัสสาวะภายใน 24 ชั่วโมงก็แนะนำให้รีบพาไปหาหมอค่ะหรือว่าถ้าเกิดว่าเราเห็นกับตาเช่นแบบทำยาตกทำพาราตกพื้นเม็ดนึงเห็นน้องหมาเขาแบบปุ๊บกินเข้าไปก็แนะนำรีบพาหาสัตวแพทย์โดยเร็วที่สุดค่ะก็คุณหมอเขาก็จะมีวิธีการที่ช่วยทำให้น้องหมาอ้วกเอาตัวสารพิษออกมาก่อนได้เพื่อลดการดูดซึมสารพิษค่ะ จริงๆไม่ค่อยแนะนำให้กระตุ้นให้อาเจียนเองที่บ้านค่ะเพราะว่ากังวลว่าเจ้าของบางคนอาจจะประเมินสภาวะน้องตอนนั้นไม่ได้ถ้าน้องอ่อนแอมากบางครั้งการที่เรากระตุ้นให้อาเจียนเองด้วยถ้าดูตามเน็ตนะส่วนใหญ่เขาก็จะแนะนำเป็นพวกไข่ขาวหรือว่า ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ค่ะมีโอกาสที่น้องหมาจะสำลักแล้วก็ลงปอดทำให้อาการยิ่งรุนแรงกว่าเดิมถ้าคือถ้าเราดูแล้วเขาซึมเขาแบบน่าจะกินอะไรผิดปกติเข้าไปรีบพาหาหมอดีที่สุดค่ะ
สวัสดีค่ะสัตวแพทย์หญิงนริศรากาใจค่ะหมอนุ่นค่ะ
ทำไมต้องห้ามกระต่ายกินผักและผลไม้สด
โอเคทีนี้ค่ะคำถามที่ว่าทำไมกระต่ายถึงห้ามกินผักและผลไม้สดเนาะก็ย้อนกลับไปก่อนว่าระบบทางเดินอาหารของกระต่ายเนี่ยมันเป็นยังไงกระต่ายจะเป็นสัตว์กระเพาะเดี่ยวที่กินพืชเป็นอาหารทางเดินอาหารของเขาอะค่ะจะคล้ายกับพวกม้า มันจะเกิดการกระบวนการหมักย่อยพวกพืชพวกไฟเบอร์นะคะในส่วนของไส้ตันแล้วก็ทางเดิน ลำไส้ใหญ่ส่วนต้นนะซึ่งตรงในนั้นนะคะมันจะมีพวกจุลินทรีย์ที่ทำหน้าที่ในช่วยในกระบวนการหมักย่อยอยู่ ทีนี้ตัวที่จะกระตุ้นให้ตัว ลำไส้ของเขาเนี่ยค่ะทำงานได้มันจะเป็นสัดส่วนของไฟเบอร์เป็นหลักนะที่กระตุ้นให้เกิดการปั้นอุจจาระที่ออกมาเป็นก้อนเป็นเม็ดๆแบบนั้นที่เราเห็นกันซึ่งสัดส่วนแล้วเราเจอไฟเบอร์สูงเนี่ยก็คืออาหารหลักเลยก็คือจะเป็นพวกหญ้าแห้งเป็นหลักนะคะ ทีนี้ก็จะขอย้อนกลับไปว่ากระต่ายอะค่ะเขามีพีระมิดอาหารแบบไหนที่ควรจะต้องให้นะ ทีนี้พีระมิดอาหารของกระต่ายเลยก็คือมันจะมีส่วนฐานนะขึ้นไปจะเป็นส่วนแล้วก็ขึ้นไปเป็นตัวยอดของเขาจากส่วนฐานนะคะก็คือปริมาณหรือว่าชนิดของอาหารที่ควรจะได้รับเนี่ยในปริมาณมากที่สุดซึ่งตรงนี้ค่ะก็คือจะเป็นหญ้าแห้งเป็นหลักเนื่องจากว่ามีไฟเบอร์สูงตรงนี้ประมาณ 75-80% เลยที่ควรจะต้องเป็นหญ้าแห้งทีนี้ถัดขึ้นมาก็จะเป็นส่วนของอาหารเม็ดที่ต้องมี เป็นชนิดที่ดีด้วยก็คือมันมีไฟเบอร์ประมาณ 15-20% ได้นะคะและส่วนยอดสุดตัวนี้ก็คือปริมาณน้อยที่สุดที่กระต่ายควรจะต้องกินนะซึ่งตัวนี้ค่ะจำเป็นต้องให้หรือไม่ต้องให้ก็ได้นะก็คือแค่ 0-5% ส่วนสัดส่วนตรงนี้ก็คือจะเป็นพวกขนมหรือว่าพวกคุกกี้กระต่ายหรือว่าพวกผักและผลไม้จะเห็นว่าปริมาณตัวนี้ค่ะแค่นิดเดียวเองไม่ต้องให้ก็ได้หรือว่าให้เพื่อเป็นขนมเป็นของรางวัลอะไรเงี้ยให้ได้ ดังนั้นแล้วถ้าเกิดว่า พีระมิดมันกลับกันจากเราให้ผักผลไม้เนี่ยมาเป็นอาหารหลักแทนหญ้าแห้งทีนี้ก็จะทำให้กระบวนการ ในการหมักย่อยอะไรเงี้ยค่ะมันมากเกินไปพอกระบวนการหมักย่อยมันมากเกินไปจะทำให้เกิดแก๊สที่มากขึ้นนะในทางเดินอาหารของกระต่ายและทีเนี้ยกระต่ายก็คือเป็นสัตว์ที่พิเศษอย่างหนึ่งตรงที่ว่าเขาไม่สามารถจะเลอหรือว่าขับแก๊สเหมือนกับคนได้เพราะว่าตรงกล้ามเนื้อหูรูดในส่วนของกระเพาะอาหารเขาเนี่ยมันหนามากเพราะฉะนั้นก็เลยเลอไม่ได้พอเลอไม่ได้ปุ๊บทางเดียวที่จะขับแก๊สออกมาได้ก็คือผ่านทางอุจจาระที่ปั้นเป็นก้อนๆได้ จากการกินอาหารที่ดีทีนี้พอแก๊สมันมากขึ้นในทางเดินอาหารจากกระบวนการหมักที่มากเกินไปจากอาหารที่ผิดทำให้เขาปวดท้องมากแล้วก็มันเป็นเรียกว่าภาวะที่เกิดทำให้ท้องอืดนะคะแล้วก็ทำให้กระต่ายเสียชีวิตได้
อาหารที่ควรให้กระต่ายกินต้องเลือกอย่างไร
เพราะผักผลไม้ที่ควรให้ได้ค่ะก็คือ พวกผักบุ้งอะไรเงี้ยก็ไม่ควรให้เพราะว่ามันเป็นผักที่มียาง ซึ่งก็มีผลมีอันตรายกับกระต่ายเหมือนกันค่ะพวกแครอทสามารถให้ได้ ผักผลไม้ที่ไม่มีน้ำเยอะให้ได้ค่ะ ทีนี้กระต่ายค่ะที่เป็นเด็กเลยคือจะเริ่มหย่านมที่อายุประมาณ1เดือนถึงเดือนครึ่ง ทีนี้หลังจากนั้นนะคะเขาจะเริ่มหัดสามารถให้กินหญ้าได้หญ้าที่กระต่ายควรจะได้รับในช่วงอายุนี้ค่ะในช่วงประมาณเดือนครึ่งถึง6เดือนหญ้าที่ควรกินจะเป็นหญ้าอัลฟาฟาเนื่องจากว่าหญ้าตัวนี้ค่ะมันจะมีส่วนของแคลเซียมสูง เนื่องจากปริมาณแคลเซียมสูงจำเป็นในการเจริญเติบโตของในช่วงวัยเด็ก ช่วงนี้เราก็จะให้กินอัลฟาฟาเป็นหลักเลยค่ะและทีนี้พออายุที่มากกว่า6เดือนขึ้นไปค่ะก็สามารถปรับเป็นหญ้าชนิดอื่นได้อย่างในเรื่องของหญ้าทิโมธีได้ให้หญ้าโอ๊ตได้ค่ะทีนี้ตรงนี้มันจะช่วยในเรื่องของการสึกของฟันเนื่องจากว่าฟันกระต่ายค่ะมันงอกตลอดชีวิตทีนี้ถ้าเกิดว่าได้กินอาหารที่มันไม่ช่วยในการสึกของฟันที่มากพอฟันเขามันจะยาวเกินไปถ้าเกิดว่าอยากจะเสริมในเรื่องของผักผลไม้ค่ะก็สามารถให้ได้แต่ว่าแนะนำว่าอายุที่มากกว่า4เดือนขึ้นไปก็จะดีกว่า
Pet at Home ในตอนถัดไปจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสัตว์ชนิดใด อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนความน่ารักของสัตว์เลี้ยงสุดโปรด ได้ที่ช่อง NSM Thailand ค่ะ